สวัสดีครับผมครูกิจจา วันนี้จะมาสาธิตแนะนำการต่อสาย เราจะปอกสายนะครับต่อสายตรง VAF ขนาด 2.5 เวลาเราทำงาน ชุดนี้จะต้องใส่ถุงมือนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 10 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อแบบนี้นะครับ เราจะต่อเส้นสีฟ้าก่อน เราจะห่างจากนี้ประมาณ1เซน เราจะปอกชุดนี้นะครับ ห่างประมาณ1เซนนะครับ เราจะต่อนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ครีม นะครับ จับ มีช่องว่างอยู่หน่อยนึง ครับจับให้แน่นชุดนี้ แล้วก็พัน ครับหลังจากนั้นเราพลิกมาด้านนี้ ครับ นี่คือชุดแรก นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปชุดนี้ เราจะปอกไม่ให้ชนกันนะครับชุดนี้ ดูก่อนนะครับ เราจะวัดชุดนี้ ที่ต่อกันเนี่ย ให้อยู่ เยื้องกันกับชุดนี้นะครับ ดูนะครับเราจะปอก ชุดนี้ ดูนะครับ จะเยื้องกันนะครับชุดนี้ นะครับแบบนี้ ต่อไปเราก็จะดึงสายเนี่ยออกมานะครับ ชุดนี้ออกมาก่อน อันนี้เราตัด ออกไปหน่อย นะครับเราใช้คีมจับ ครับหลังจากนั้นเราพลิกกลับมา ถ้าเราจะพันเทปพันสายไฟเนี่ยเราพันชุดนี้ก่อนที่จะต่อเส้นนี้นะครับ อันนี้สาธิตการต่อสายนะครับ ครับ จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ครับงานที่ออกมาลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้เทปพันสายพันก็ได้นะครับสังเกตดูว่าตรงนี้จะเยื้องกันนะครับไม่ต่อชนกันนะครับนี่วิธีการต่อสาย VAF นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ ต่อสาย แบบแยกตัว T นะครับ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ ปอกนะครับตรงนี้ก็ประมาณสัก3 เซนหรือ5 เซนก็ได้นะครับ เราจะปอกตัวนี้ออกมาประมาณสัก 5-7 เซนนะครับ คลายเกลียวแล้วเราก็รีดสายให้ตรง ครับเสร็จแล้วให้เราแบ่งเป็น 4 3 นะครับแบ่ง เป็น 4 3 นะครับด้านหนึ่ง3เส้นด้านหนึ่ง4เส้นนะครับตรงนี้ เรียงให้ดีนะครับ เสร็จแล้วเรานำมาสวมแบบนี้นะครับให้เข้ากึ่งกลาง นะ ตรงนี้เราจะพันตามเข็มนาฬิกานะครับ โดย จะวางไว้เต็มหน้าชุดนี้ ครับอย่าลืมว่าตรงนี้เราต้องใช้คีมช่วยนะครับ จับ นะครับลักษณะนี้ ครับค่อยๆ ตีเกลียวมานะครับ ครับด้านนี้ ครับเราจะตีเกลียวลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราพลิกด้านนี้มา ครับ จัดเรียงสาย ครับเราก็คีมจับไว้เหมือนเดิม ครับเสร็จแล้วงานจะออกมาลักษณะนี้นะครับการต่อแยกแบบตัวทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เทปพันสายพัน นะครับ เทปพันสายไฟนี้ก็พันไปนะครับ นี่คือลักษณะการต่อสายนะครับ อีกแบบหนึ่งที่เราใช้กันมากที่สุดก็คือการต่อแบบหางเปียหรือการต่อแบบหางหนูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการก็คือปอกสายมาประมาณ1เซนนะครับ1เซนหรือว่า1เซนครึ่งนะครับ โดยประมาณ ครับ หลังจากนั้นเราประกบนะครับ จับชุดนี้แล้วก็ตีเกลียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการต่อ ในบล็อกโดยการ ต่อหางเปียนะครับแล้วก็ใช้ตัวไวนัทนะครับเดี๋ยวมาดูให้เราจับให้แน่นนะครับและหลังจากนั้นใช้คีมนะครับบิด นะครับ เวลาบิดเนี่ยให้เราบิดดึงออกไปข้างนอกนะครับ ชุดนี้ ดึงให้ตึงนะครับ อย่างนี้ บิดไปอีก เราสังเกตดูนะครับ เกลียวจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่คือลักษณะของการ ต่อแบบหางเปียนะครับ สังเกตว่าเกลียวจะเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการที่จะต่อเข้าตัวไวนัทเนี่ยขนาดตัวไวนัทประมาณ1เซนเนี่ยเราต้องตัดออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะออกมาลักษณะนี้ เราก็ใส่เข้าไปในตัวไวนัทได้นะครับ มาดูตรงนี้ นะครับนี่คือ นะครับที่เราใช้กันเยอะที่สุดนะครับ การต่อตรงของสาย VAF ลักษณะนี้ การต่อ สายตีเกลียวนะครับ ของสายขนาด10 ตารางมิลลิเมตร นะครับที่ต่อเป็นแบบตัว T แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นการต่อแบบหางเปียหรือหางหนูนะครับ วันนี้ได้ทำการสาธิต และแนะนำ การต่อสายชนิดต่างๆไปแล้ว วันนี้ได้จบ การนำเสนอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ